คุณผู้ชมคะมาดูก่อนเลยดีกว่านะใครที่แบบว่าสายเซ็กซี่เซ็กซี่หนุ่มๆอาจจะจำกันได้ก็ได้สำหรับพี่ขวัญภิรมย์หลินนะอดีตเซ็กซี่สตาร์จำกันได้หรือเปล่า
เออ นี่ผลงานมากมาย
ตอนนี้แกกลับมาเป็นข่าวอีกครั้งหนึ่งเป็นเรื่องเงินเงินทองทองค่ะทำให้พี่ขวัญเนี่ยนะแกร้อนใจจนต้องไปร้องทุกข์ที่กองบัญชาการสอบสวนกลางคุณผู้ชม
อืม
ผ่านมาหลายสมัยแล้วตอนนี้พี่แกก็สวยแบบอีก feel หนึ่งยังคงความเซ็กซี่อยู่แต่เรื่องเซ็กซี่เนี่ยเก็บไว้ก่อนปีนี้แก58แล้วแกบอกว่าเครียดอยู่เรื่องหนึ่งตอนนี้ไม่ได้รับงานวงการและเอาเงินเก็บเกือบทั้งหมดไปปรึกษากับบริษัทหนึ่งค่ะทำเกี่ยวกับการวางแผนการตลาดสินค้าให้คุณพี่เนี่ยนะแกโอนเงินเป็น1
เออ
ล้านบาทค่ะพร้อมกับสัญญากันว่าเดี๋ยวจะทำโปรโมทให้พี่ขวัญ20-30
เออ
อย่างคุยกันเป็นวรรคเป็นเวรคุณผู้ชมแต่พอเอาเข้าจริงบริษัทดังกล่าวเนี่ยจาก
ค่ะ
20-30 ทำมาแค่ 2-3 อย่าง
อ้าว
พี่ขวัญบอกว่าเอ้าแล้วจ่ายไปเป็นล้านแล้วมันไม่ตรงกับที่ตกลงกันไปอะค่ะเบื้องต้นพี่ขวัญแกก็เลยมาร้องทุกข์ไว้ที่บก.บคป.เพื่อเรียกใครที่โดนกรณีเกี่ยวกับพี่ขวัญเนี่ยแบบเดียวกันเนี่ยนะออกมาเรียกร้องหน่อยพี่ขวัญก็บอกว่าไอการกระทำแบบนี้มันเอารัดเอาเปรียบกันเกินไปค่ะเซ็กซี่สตาร์จะไม่ทน
เออ
ใครโดนแบบขวัญบ้าง เพื่อที่เราจะได้รวบรวมคนที่เสียหายด้วยกันมาช่วยกันเรียกร้องเอาความเป็นธรรมเพราะว่ากว่าเราจะหาเงินมาได้ยาก แต่ เขาเอาเราของเราไปมันง่ายเกินไป
ชม
ใช่
ว่าไหมทุกวันนี้นะคะขนาดดาราอย่างพี่ขวัญภิรมย์หลินน่ะยังโดนค่ะ